เนี่ยครับ โอ้โห ดู เรียบ เอาละครับ ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ นี่คือ Diablo ใน part ที่เจ็ดแล้วนะครับ โอเค เราไปต่อกันเลยดีกว่านะครับ ขออนุญาตดูของนิดนึงครับ ก็เหมือนเดิมครับ แล้วก็ไปภารกิจที่สามกันต่อเลยนะครับ ซึ่งภารกิจที่สามเนี่ยมันจะทำให้ทะเลทรายโดยรอบเนี่ยมืดไปหมดเลยนะครับ เฮ้ย เดี๋ยวก่อนนะ เราต้องภารกิจที่ เอ่อ หนอนสิ ใช่ไหม เอ้า เรามาผิด เรามาผิด เดี๋ยว เดี๋ยว กลับก่อน กลับก่อน ใจเย็น เราต้องเข้าไปในรูหนอนใช่ไหม โอเค เราหารูหนอนก่อน มันอยู่ตรงไหนนะ อ๋อ อยู่นู่นเลย นี่ ตรงนี้นะครับ นี่ จุดตรงนี้ โอ้โห มาถึงก็เจอก่อนเลย โอ้ เกือบตาย เกือบตาย อือหือ โอ้ย แสบจัด อืม ระเบิดไปดิ โอ้ ลืมจัดยานะครับ ไม่เป็นไร โอ้โห เจอแต่ตัว เออ เยอะเกิน เยอะเกิน อืม ให้มันลุมน้องไปครับ เราก็ระเบิดศพอย่างเดียว โอ้ ผมรู้ว่าผมลืมอะไร skill นี้นี่เอง เก็บของก่อนนะครับ อ๋อ นี่เป็นของของหมอผีเรานะฮะ เนี่ยจะเป็นอย่างเงี้ย เจอเยอะเหรอช่วยกันตบครับ ช่วยกันตบ ช่วยกันตี เอ้า โอ้โห เจ็บหนัก อึ๊บ เจอน้ำครับ แล้วก็เสกขึ้นมาใหม่ ไปกันเลยดีกว่า อย่าเสียเวลาเลยครับ โอเค เราลง อ๋อ เป็นปลวกนะ รูปลวก โอเค เราลงมาด้านล่างแล้ว โอ้ย เจอกับดัก หลบก่อน โอ้ย หลบหลบหลบ อืม อืม เราได้ skill ใหม่ยัง ยังครับ เฮ้ย มัน แต่กี้นึกว่ามันเอา เอาลูกน้องมาด้วย อัพเลือดด้วยนะครับ เข้ามานาโอ้ย ได้ยิน โอ้โห เจอพญา โอ้ย มันทำให้ค่า status เราลด ลดลงเยอะเลยครับ ขอแค่ศพสักศพหนึ่ง อืม ยิงไปครับ ให้พยาไอให้ลูกน้องเราจัดการไป เฮ้ยทำไมมัน มันไม่มีสายฟ้า โหโดนแล้ว มันน้อยไปอ่ะศพมันน้อยไป แล้วเราตีเบาด้วยนะครับ โดนไหม พอพื้นที่แคบๆ monster น้อยไม่มันเลยอะ โอเคเรายังได้ยาอยู่ นี่เป็นยา ถอนพิษนะครับ เก็บไว้ เอ่อเต็มหมดละ ตะกี้ตอนอยู่บ้านก็ลืมจัดยา ไม่เป็นไรครับ เราไปกันต่อเลย โอ้ลบลบลบ โอเคครับเรามาทางนี้ โอ้โหเจอทางตัน ได้อย่างไร จะไปก็ ห่วงลูกน้องครับ ระเบิดศพไปสิระเบิดศพระเบิดศพระเบิดศพไปสิ อือไง อือ ล่วงล่วงโรยหมดนะ มีอะไรไหมเนี่ยโอ้โหไม่ได้อะไรเลย เรายังไม่เจอทางลงไปข้างล่างนะครับเจอพิษก่อนเลย ไปกันต่อครับเฮ้ยโอ้โหเจอไข่ ไปมันอืมอย่าให้มันฟัก เฮ้ยอะไรอะตะกี้ได้ยินเสียงกึกกึก ไม่เป็นไรครับ ไปกันต่อเลย ตรงนี้น่าจะเป็น เอาเฮ้ยไม่มีทางเหรอ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อย่าบอกว่าผิด โอเคครับเดี๋ยวผมลงไปข้างล่างก่อนนะครับ โอเคครับเรามาทางนี้ เจอไอ้พวกนี้แล้ว เฮ้ยโอ้โห บวกมันสิ โอ้โหโอ้โหเฮ้ยเจ็บหนักเจ็บหนัก เข้ามาดิ อืม ยังมีเหลืออีกเยอะเลยนะฮะ อืมโอ้โหโดน อันนี้เป็นหมวก ของบาบาเลียนนะครับโอเคไม่เป็นไรเอามาใช้ อืม เฮ้ยอะไรอ่ะโอ้เจอบอส เราโดนพิษอยู่ครับ เฮ้ยไม่มีศพเลยเหรอ น้องโดนโคตรแรงอะ ตายไหมเนี่ยกลับก่อนนะครับนี่คืออีก ทริคหนึ่งเลยฮะ กลับหาคนฮิวนี่ครับแป๊บเดียวเต็ม แต่มันต้องใช้ความรวดเร็วนะฮะ
Good evening.
โอเค
Welcome to my shop.
เอายาหน่อยครับ เฮ้ย เก็บไว้ อันนี้ขายทิ้ง ไปต่อครับ ตายหมดยัง เหลือตัวง โอ้โหถึกต้องให้ลูกน้องยิงครับ
I am overburdened.
โอ้โหถึงก็เต็ม โอเคเรามีทางไปข้างล่างนะครับโอ้โหต้องดูดีๆเลยนะครับ เจอทางลงแล้วใช่ไหมโอ้โหนี่ โอเคอันนี้น่าจะมีวาร์ปนะครับ โอ้โห
I can't carry anymore.
ของอะไรวะเนี่ย เก็บสิครับ รอสิ่งใด เป็นขวานน้ำยาธนู อันนี้ก็ได้อยู่ครับ โอ้โหโดนแรงโดนแรงต้องให้ นี่ เอาโกเลมไปเสกข้างในเลยครับให้มันไปตีข้างใน โอ้โหโดน โอ้โดน อืม เฮ้ยโอ้โห ระเบิดให้หมด อ้าวยังเหลืออีกตัวเหลือนี่ โอ้โหมี ชะงักด้วยเหรอชะงักด้วยเหรอ ตีก่อนครับ เรามีโกเลมช่วยอยู่ไม่ต้องกลัว ระเบิดมาสิ แป๊บเดียวยาหมดแล้ว อืม ตีไปครับ เฮ้ย ยังไงเนี่ย มาช่วยแล้ว เสกโกเลมไว้ข้างในครับ เอาเฮ้ยมันอยู่นอก กว่าจะไปแต่ที โอ้โหโดน
Not enough mana.
ช่วยกันยิงครับ อืม ตกไป ระเบิดศพไปหนึ่งทีดิ ล่วงโรยหมดนะก็ยังเหลืออีกเหรอ ขอแค่มีศพ โอ้ยมันจัด โอ้ เจ็บอยู่เหมือนกันนะ โอ้ยเจออะไรเนี่ยหืม โอ้โหโดน ต้องบอกว่าเลือดเราเนี่ยน้อยมากเลย โอเคขึ้นมาข้างบน เจอเยอะ skill ไปครับ ยัง ยังอีก เฮ้ยโอ้โหยืนรอช่วยหน่อยดิ ระเบิดศพไปครับโอ้โหเกลี้ยง โอ้โหเจออะไรวะเนี่ย เข้ามาดิวิ่งเข้ามาวิ่งเข้ามา หมดดง เฮ้ยชุดเกาะ
I am overburdened.
ชุดเกาะราคาแพง เก็บเอาเฮ้ยทำไมเก็บไม่ได้อะ
I can't.
เออ
Impossible.
ทำไมถึงเป็นไปไม่ได้ มีแต่ยาครับในตัว โกเลมใกล้ตายก็เสกขึ้นมาใหม่ครับไม่ยากอะไร โอเคไม่ใช่อ๋อเราเจอทางทางลงแล้วนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวผมขอกลับบ้านก่อนนิดนึงนะ เรามาดูว้าวก่อนว่ามันอยู่ที่ชั้นไหนกันแน่นะครับ
Good to see you.
แล้วก็ขายของด้วย สองพัน พันหก โอเคได้ค่าขนมหน่อย รองเท้าอีก แล้วก็คาถานะครับ เพชรนี่เก็บเลยครับตรงนี้ เรียงสวยๆอ่า อันนี้ก็เก็บได้ครับ อืม ก็ประมาณนี้ครับ หกร้อย พันเก้า ได้อยู่ครับ เรามาที่ยานะครับ
Good evening.
นี่ขายทิ้งไปครับไม่ใช้อยู่แล้ว ปกติเราใช้ยาสีฟ้าเป็นหลักนะครับ ต้องใช้มานาเยอะ เพราะตีไม่ค่อยเข้านะครับโอเคเราได้ skill ใหม่แล้วนะครับตอนนี้โอ้อันนี้เลย แล้วก็ golem หนึ่งอย่างละหนึ่ง มีพิษด้วยนะครับผมจะเน้นที่ skill พวกนี้นะครับ หนึ่ง สองเป็นระเบิดศพสามเป็นอะไรสามเป็น golem ใช่ไหม golem ใช้ได้แค่อันเดียวนะครับก็เปลี่ยนเป็นอันนี้ หนึ่งสองสาม สี่ล่ะสี่เป็น เป็นนี้แล้วกันอันนี้เป็นห้าหกเป็นอันนี้ ส่วนกระดูกอันนั้น เสกมาก็เหมือนกับเปลืองอะเพราะมันตายเร็วมากเลย โอเคไปต่อเลยว่ะ หก เจ็ดก็ได้นะเป็น เจ็ดก็เป็นกระดูกนี้ก็ได้ โกเลมเนี่ยเราเสกได้แค่ตัวเดียวนะ เนี่ยเปลี่ยนโกเลมละ ถ้าเราใช้อันเดิมเนี่ยมันก็กลับมาเป็นตัวเดิมครับเป็นโกเลมหิน นี่เป็นโกเลมเลือด น่าจะแข็งแกร่งขึ้นนะครับ โอเคเราเจอแล้วโอ้โหเสกน้องมาพอดีเลยขอลองหน่อยเถอะ มันไม่เชิงระเบิดนะมัน มันไม่ได้ระเบิดกระจายขนาดนั้นนะ อุ้ยตัวอะไรวะเนี่ย เดี๋ยวเรา ไปดูอีกนิดหน่อยดีกว่าครับ มันจะโดนพิษเฉยๆนะไม่ถึงแบบ เนี่ยมันไม่โดนนะโดนพิษ แบบทำให้เกิดพิษขึ้นนะ ก็ถ้าให้ดีก็ อันเดิมดีกว่านะ แต่อันนี้ดีมากเลยอ่ะ อันนี้ถือว่าดีเลยเป็น skill ที่ใช้สู้กับบอสได้นะครับ ซึ่งควรที่จะอัพหลายๆ skill นะเนี่ยโอ้โหโจมตีกัน เพราะว่าน่าจะเป็น skill หลักของหมอผีแล้วครับ ปกติถ้าเป็นโจมตีระยะไกลจะดีมากเลยฮะ พอเข้ามาใกล้ก็ใช้ท่าระเบิดศพเนี่ยครับ โอเค ตอนนี้เราใช้ mana เยอะมากนะครับ ก็ใช้ผสมกันไปครับระเบิดศพระเบิดพิษ เฮ้ยโอ้โหกระดูกตาย โอ้โห เป็น เนี่ยถ้าระเบิดพิษเนี่ย ไม่ค่อย work เท่าไหร่นะผมว่า เนี่ยถ้าเป็นระเบิดศพเนี่ยมันแป๊บเดียวฮะ ล่วงหล่นหมด เนี่ยครับโอ้โหดู เรียบ แต่ถ้าเจอพวกที่แบบไม่มีศพนี่ก็อีกเคสหนึ่งนะฮะ จะสู้ยากหน่อยต้องใช้ skill นี้เป็นหลักเลย skill นี้เป็นหลักเลยฮะ โหใช้จน mana หมดอะ กลับก่อนกลับก่อน มันจัดเนี่ยเราไม่ต้องใช้ดาบเลยก็ได้นะฮะ
Good day.
skill นี้จะใช้จนถึงสู้ไดโบเลยฮะสู้สู้ถึงบอสบอสตัวสุดท้ายเลยก็ได้นะครับอย่างนี้เอ่อ skill นี้ ว่าดู skill ถัดไปก็จะมี skill หัวกะโหลกเนี่ยครับแล้วก็พิษกระจาย ที่ใช้ หัวหัวกะโหลกก็ เป็น skill ที่ ที่เราจะจะไปเจอ บอสไดโบนะฮะ มันยังมี skill อยู่ ที่ใช้ใส่เราบ่อยๆนะครับ เดี๋ยวเจอเดี๋ยวผมจะ ให้ดูแล้วกันนะครับ โอเคอันนี้เอา mana เยอะเลยฮะ เป็นไม่ได้เวลากลับมาแต่ละครั้งเนี่ยให้มาขายของก็คือเก็บของณจุดตรงนั้นนะครับมาขาย สี่หมื่นเนี่ยถือว่าน้อยนะครับ โอเค ไปกันต่อครับ โอ้เจอบอสแล้ว เราเสกโกเลม ไปอยู่ตรงนู้นเลย เราให้มันตีกันเราระเบิดศพตรงนี้ครับ
Not enough.
หมดระเบิดจนศพหมดอะ
I need.
ยิงไว้ครับ โกเลมเรายังร้องอะ โอ้โดนพิษโดนพิษโดนได้ไงวะ เฮ้ยแต่โกเลมเราไม่ โดนโดนละ โอ้ยังโดนพิษอยู่เลยอะ นี่เป็น วิธีโกงอีกแบบหนึ่งนะฮะ เราใช้ลูกน้องในการ เข้าไปโจมตี เราก็ยืนอยู่ห่างๆอย่างห่วง โอ้โหเละไปหมดเลย
Mana.
นี่คือการระเบิดศพ อย่างทารุณ
I need mana.
หมด โอเคเก็บทีนี้ก็เก็บมานาครับเก็บเลือดเก็บมานา เฮ้ยหอกเนี่ยใช้ให้น้องได้นะเนี่ย เผื่อมันจะใช้ นี่ยังไม่รวมของด้านในนะด้านใน สมบัติว่ามีอะไร น่าจะเป็นกระทานะ โอเคเราใช้ได้กระทามาแล้วที่จะใช้รวมนะครับ อ่าเก็บของที่เป็นนะสีชมพูอย่าลืมเลยนะ ดาบธรรมดาครับทิ้งไป อ่ามีสองขวดโอเคเลยครับ โอเคภารกิจนี้ก็เรียบร้อยนะครับโอ้โหเละเลยฮะกระดูก
Thus, good evening.
How may I help you?
ก็เอาขายของก่อน สองพันก็ดีดีอยู่นะ สองพัน อันนี้เก็บไว้ข้างในเลยก็ได้ครับเราไม่ค่อยใช้ ทีนี้โอ้อันนี้เราใส่ไม่ได้แน่นอนนะฮะแต่ดูลูกน้องเราว่าจะใส่ได้ไหม ใส่ได้ก็น่าจะดีขึ้นเลยฮะ
I'll put that to good use.
โอ้ โห ดูฮะ โจมตีติดพิษด้วยนะครับ แต่เวลาตายนี่ลูกน้องจะแพงมากเลยนะ โอเค ทีนี้มารวม วันนี้ได้แค่ขวดเดียวเองนะครับ ปกติจะได้หลายขวดอยู่นะ ใครว่างๆก็เข้าไปเก็บขวดได้นะครับ โอเค part นี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ก็อย่าลืมมาติดตามใน part ต่อไปนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ